สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย แล้วกะทาง สปป. ลาวเฮาเนาะ พาพี่พาน้องไปต่างประเทศก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย หาอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ใน
สบายดีพ่อแม่
พร้าอีโต้
ยินดีต้อนรับสู่ไทบ้านทรงคลอง ชีวิตนี้สู้ซ้อม
หาแนวอยู่แนวกินแลงก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ค่ำมาแล้วจักสิเฮ็ดหยังกิน บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย ไปเข้าสวนหลังบ้านนี่ล่ะ มีหยังกะเอาพี่น้อง ติดตามชมนำกันเด้อ ได้พร้าแล้วกะย่างลงดงๆ เข้าสวนเลยพี่น้องเอ้ย จักสิไปเอาหยัง ติดตามชมนำกันพี่น้อง
ชีวิตเรียบง่ายบ่มีเรื่องเสียมี สุขใจทุกครั้งกับวิถีไทบ้าน
หน่อไม้กิมซุงพี่น้อง ปลูกหลายปีแล้วเฮากะป่ง แล้วกะมีไม้สังไพรนำกอหนึ่งเนาะ พอได้แกงได้ใช้อยู่ ลำมันกะได้
ธรรมชาติติดดังเคยบ่มีเรื่องใด พ่อแม่พี่น้องอยู่กะหากิน ชิวๆ และพี่น้องท้องนาสดใส เหนื่อยล้าก็พักสุขใจมากมาย
เทกต้นหวายเฮากะได้ ประมาณอยู่สี่ห้ากอนี่ล่ะ พอได้ตัดอ่อมอยู่ได๋ มีแต่กอนี่แหละ ยอดใหญ่แน่นะ เหลือหั่นแล้วกะมีแต่น้อยๆ พี่น้องเอ้ย มันบ่อยากตึง หวายมันกะเหี่ยวเลยล่ะ บ่ได้ตัดแต่ดนเลย มื้อนี้ถือว่าหาแนวกินแลงพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดเมนูอ่อมหวาย กะเลยมาตัดเอาอยู่หลังเฮือนนี่ล่ะ บ่ได้ไปเลิกไปไกลดอก หวายนี่ยากหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย หนามมัน บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย มาแล้วกะตัดโลดแหละ เรียบร้อย ลำหนึ่งพี่น้อง เพื่อสิได้กะบ่ง่ายอีก สางหนามเพิ่น หนามบักคมๆ แหลมๆ พี่น้องเอ้ย สางบ่ดีกะตำมือเจ้าของ เพื่อสิได้อันหนึ่งกะบ่ง่าย โอ้ย เมนูที่ว่าหากินยากเด้ บ่แม่นว่ามันอึดดอกพี่น้องเอ้ย เอายากนี่ล่ะ <laughs> อันซ้อมๆอยู่นั่นกะต้นส้มป่อยได้พี่น้องนะ เอายอดมันไปใส่อ่อมหวายนี่ล่ะ ตัดเอายอดอ่อนมัน มีไผแน่มักคือกันพี่น้อง เมนูอ่อมหวายนี่นะ ขมๆ พี่น้อง ใส่อันน้ำยานาง ใส่กระดูกหมู สุดยอดเลย อ่อมหวายนี่ อาหารพื้นบ้านเนาะ โดนๆ กินเทื่อ
แกงหน่อไม้ ปิ้งปลาเห็ด มาเด้อพี่น้อง มาสิแจ้งแซ่บ กินอิ่มท้องสบายใจจอย สุดยอดบักคัก แซ่บนัวแซ่บนัว มื้อนี้สุขใจอาหารไทยสุด หัวเราะกันไป ยิ้มไปทุกครั้ง เรื่องเล่าถ่ายทอดปนนัวคำนัก สุดยอดบักคัก แซ่บนัวแซ่บนัว โอ้ พี่น้องมาเด้อมาเด้ มาลองชิมแน่ อย่าไปคิดหนัก
ພໍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດແຕ່ພໍແຕ່ໄດ້ກິນບາດນີ້ ເຮົາຊິມາສອມມາປອກອັນເປືອກເພິ່ນອອກກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລົາໆ ເລົາໆ ໜາມເພິ່ນອອກ. ຈັດການກຽນຫົວກຽນທ້າຍພີ່ນ້ອງ.
ລວມທັງໝູ່ພີ່ເພື່ອນพ้องพี่นา สบายใจหลายไม่ต้องไปหา สุดยอดบักคัก แซ่บนัวแซ่บนัว มาเด้อพี่น้องมาม่วนสู่วัดกันเถอะพี่น้อง มาม่วนนำกัน แซ่บจนลืมเหงา เพลงโจด้วยกัน สุดยอดบักคัก แซ่บนัวแซ่บนัว
ໄດ້ເຈັດຍອດພີ່ນ້ອງ ກັບໄດ້ບາດນີ້ ຍ່າງລົງໆມາໂລດ ເອົາມາປອກຢູ່ເຮືອນພີ້ ບາດນີ້ປອກເອົາຍອດອ່ອນໆພີ່ນ້ອງ. ຫວາຍເຈັດຍອດພີ່ນ້ອງ ຫວາຍເຈັດຍອດ ຍອດບໍ່ຕຶງ ຄືບໍ່ຢາກຕຶງ. ປອກໄດ້. ຄົວກໍຄົວນາຮົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮົກສົມຊື່.
มาลองชิมแน่ อย่าไปคิดหนัก แซ่บอีหลีน้ำหยอดทางปาก สุดยอดบักคัก แซ่บนัวแซ่บนัว
ສຳເລັດແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫວາຍເຈັດຍອດໄດ້ສ່ຳນີ້ລະ. ກຽມອ່ອມບາດນີ້ ອ່ອມກະບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຕົ້ມໄປຫຍັງດອກ ອ່ອມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງຄົນກະຊິຕົ້ມໃຫ້ນ້ຳຂົມນ້ຳຫຍັງອອກຊະກ່ອນ. ສຸກແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮັບປະທານໄດ້ ອ່ອມຫວາຍແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົມໆ ຈັກໜ່ອຍ. ຂອບມຸກຂອບໃຈເດີທີ່ຮັບຊົມເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບ ຫຼືວ່າເຮັດຄອນເທັນໃໝ່ໆອີກພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ. ສະບາຍດີ.
ຝາກກົດໄລ ກົດ Subscribe ຊ່ອງວິຖີໄທບ້ານ ฟูดเชฟແນ່ເດີ ແນ່ເດີ ແນ່ເດີ ແນ່ເດີ.